อ้าว ขอกราบสวัสดีนะครับตอนนี้อยู่กับเกม Minecraft แบบ One Block นะครับผม อันนี้ก็เป็นเครดิตผู้สร้างนะครับ อ่า ก็ตามนี้เลย โอเค เราไปเล่นกันเลยนะครับผม Welcome to One Block นะครับ Start ปุ๊บ โอเคก็ผมมาบล็อกนี้นะครับ อ่าฮะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม อืม ต้องขุดไปเรื่อยๆนะ ก็ step one block เช่นเดิมนะครับผม เอ้ย เอ้ย ตก <laughs> เออเอ้ย ของไม่หายนะครับ โอเค อะไรกันนี่ โอเค เราขยายพื้นที่ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ปั๊บ โอเค ดิน ต้อง ต้องปล่อยให้หญ้ามันลามนะ ผมว่า โอเค มันจะลามให้ผมไหมอะ ไม่นาน มันน่าจะนานนะกว่าจะลามได้ โอเค ก็ตัดตัดไม้ไปก่อนนะครับ โอเค ก็ขยายพื้นที่ไปก่อนนะ ปรับ ปรับ อันนี้ก็พัมกินใช้ไปเลยนะครับ อ่า อันนี้คือไม้นะ ทำอะไรได้บ้างเอ่ย ก็จะพวกอาวุธมาก่อนนะครับ กล่องคงกล่องค้าพวกนี้ อ่าฮะ เออ ชาเวอร์ แล้วก็ขวาน อ่า น่าจะแรกๆน่าจะใช้แค่นี้นะครับ <coughs> โอเค อันนี้เริ่มลามแล้ว แป๊บเดียวลามเลยนะครับ โอเค นี่ไม้นะ อันนี้ก็ไม้ไป ปุ๊บ ปุ๊บ อ่า ดินก็ใช้ ชาเวล นะครับ ปุ๊บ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  ขุดนี้ไป อันนี้ต้องขยายพื้นที่อีกนะเนี่ย อ่า ขยายไปแล้วผมให้มันให้ดินมันลามนะ ให้หญ้ามันลาม เออ ให้ดินมันลามอะไรล่ะ โอเค ต่อไปนะครับ ปุ๊บ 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 แล้วก็มีไม้มาก็เอามาแปลงได้นะครับ โอเค เอ้า ตรงไหนนะ ตรงนี้เหรอ อ่า ตรงนี้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว เริ่มสงสัย อ๋อ ก็คือติดข้างเจ้าตัวพัมกินเลยนะ <coughs> ดีนี่ก็คือเตือนสติตัวเองนะครับ เมื่อกี้คือลืม โอเค ตัดไม้ ปึ๊บ เฮ้ย เจ้าไก่ เฮ้ย มีไก่มาสปอนมาแล้วจากวันนี้นะครับ ต้องแบบ ต้องค่อยๆทำฟงทำฟาร์มนะ อ่า โอเคครับ เมื่อกี้มีคนมาส่งของนะครับ โอเค เอ้ย ฝนตกด้วย อ้าว ตรงไหนนะลืมแล้ว ตรงนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นไม้นะครับผม เจ้ากงก็ขุดไปเรื่อยๆผมว่า อุ้ย อุ้ย ฟ้าผ่า ตกใจหมดเลย ไม่ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ โอเค ค่อยๆลดลดลดมาเรื่อยๆ ปั๊บ ขุดไป ขุดไป อุ้ย โอ้ ได้เวลาอัพ tier ใหม่นะครับผม เป็นขั้นใหม่นั่นเองนะ ไม่รู้ว่าขั้นนี้จะได้อะไรมานะครับ อ่าฮะ ฝนตก เอ้ย ฝนตก เราปลูก เราปลูกพืชได้นะ นะครับ น่าจะได้นะ แต่ไม่รู้ว่าปลูกทำไมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปลูกปลูกมาเถอะ โอ้โห ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่านะครับ ได้ไหมอ่ะ เอ้ย ได้ นี่ไง โอเค ปลูกไปสองอันก่อนแล้วกันนะ โอเค งั้นมันอัพ tier ใหม่แล้วนะ มีอะไรนี่มีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ก็คือยังเป็นเซตเดิมนะครับ ยังเป็นไม้ แล้วก็จะเป็น จะเป็นเซตพวกนี้อยู่ โอเค แล้วเรามี clay นะ เป็น clay นี่คือแบบเป็น เขาเรียกว่าเป็นฝุ่นใช่ไหม น่าจะแปลว่าฝุ่นนะ แล้วก็เอาฝุ่นมาอัดบล็อกเหรอ clay แปลว่าฝุ่นหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจอะ ผมลืมละ เฮ้ย ผมไม่รู้ น่าจะแปลว่าฝุ่นนะ หรือเปล่า หรือ dust ไม่รู้เหมือนกัน สักอย่างมันน่าจะเป็นผงสักอย่าง เดี๋ยวขุดมานะครับผม แตงโม ปุ๊บ มันต้องเป็น command นะ หรือเปล่า มันมาเป็น command ใช่ไหม ต้องไปเรียนรู้ command one block มานะ แล้วก็มาสร้าง one block ได้นะ หรือเปล่า ใช่ไหมอ่ะ มันคือยังไงหลักการมัน เฮ้ย มีเจ้าวัว มีเจ้าวัวมา summon แล้วครับผม ก็คือมีแตงโมใช่ไหม tier เนี้ย รู้สึกว่า tier นี้มีแตงโมมาเพิ่มนะครับ น่าจะใช่นะ เนี่ยมีแค่แตงโมที่มาใหม่นะ รู้สึกว่าเห็นแค่นี้นะครับ นี่เหมือนเดิมนะ นี่ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม อ๋อ น่าจะมีแค่แตงโมที่มาใหม่นะครับ ใช่ใช่ใช่ โอเค ตอนนี้ยังยังไม่มีปูนนะ อยากได้ปูนมาก โอเค เราขยายที่ได้ไหม เราพยายามขยายที่นะครับ พวกมุงพวกไม้ แล้วก็ดัชคีดัชอะไรล่ะ สแลบ โอเค ปั๊บ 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 เออ แตงเลย เริ่มโตละ เริ่มโตละ มา มา มาอยู่นี่ มาอยู่นี่ ขยายที่ให้มันกว้างๆนะ ปั๊บ ปั๊บ น่าหมดละ เฮ้ย เรามีดินในตัวอีก เยอะเลยนะครับ เออ เดี๋ยว ตรงนี้มัน มัน มันไม่เป็นหญ้านะครับ เราต้องลามหญ้าให้มัน อ่า เอาหญ้ามาให้มันลามนะ ปุ๊บ ปุ๊บ มองไป ขยายไปเรื่อยนะครับผม ปุ๊บ ปุ๊บ วน วน วนมา ก็คือให้หญ้าลามมาตาม <laughs> โอเค เอาหญ้ามาอ้อมไม้นะตัวนี้ อู้ เออถ้าเราเอาไม้สร้างนี่เสียงโดนฟ้าผ่าแล้วมันก็ไหม้นะครับ มันก็จะเสียงนะ โอเค ได้บล็อกนี้มานะครับ เป็นการแบบผลิตบล็อกเพิ่มด้วยนะ เออ แล้วก็ แล้วก็เราก็บล็อกนี้มาวางต่อนะครับ ป้า ป้า โอเคนะครับ น่าจะไม่ได้ใช้อะไรก็ปลูกๆไปอย่างนี้ได้ก่อนนะ <coughs> แตงโมนะ แตงโมเราก็มีด้วย ไปปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ตัดไม้ ตัดไม้ ปุ๊บ ต้องรออัพ tier ต้องรีบขุดเยอะๆนะครับ ต้องรีบขุดไป เราจะได้อัพ tier ให้นะ โอเค แล้วก็เฉียงหมูก็ใช้ขวานดิ่งไปแล้วกันนะ โอ้ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง เอ้ย เจ้าวัว โอเค ขุดไปนะ ขุดไปนะ ไม่ต้องขุด ไม่รู้ ไม่รู้ว่าขุดไปเท่าไหร่นะ ถึงจะอัพ tier ให้ โอเค มีเจ้าแกะมาแล้วนะ เอ้ย ตรงไหนอะ ตรงนี้ โอเค <laughs> หลงอยู่ได้นะเจ้านี้ ต้องแบบต้องสร้างอะไรใหม่ๆซะแล้ว อ่า เอาไม้มาอ้อมไว้นะครับ มีความคิดที่ดีนะ เพราะผมขี้ลืมนะ ไม่ใช่อะไร อ่าฮะ ตรงนี้ ขุดไป ขุดไป ปั๊บ ไม้โอ๊กนะครับ โอเค ปุ๊บ ต้อง ต้องทำ ผมต้องทำร้อยวันไหมเนี่ย ไม่ ผมขี้เกียจทำร้อยวันนะครับ ปุ๊บ โอเค ขุดไป ขุดไป ดิ่ง ดิ่งยาว ดิ่งยาว ก็คือแบบอยู่ขุดอย่างเงี้ยแหละ เออ รออัพ tier ไปเรื่อยนะครับ แต่ tier สองนี้มันแบบ โอ้ย พัง ก็คือได้แค่แตงโมมานะ ผมว่าไม่รู้มาทำอะไรเหมือนกัน อยากได้ปูนพวกเนี้ย tier สามหรือเปล่า พวกปูนพวกแร่น่าจะมาด้วยกันนะครับ มีปูนต้องมีแร่นะ ขุดถ่านพวกเนี้ย เอ้ยเอ้ย มาไหมนะ จะมาไหมนะ โห หมดไป อุ้ย วัวเกิดนะครับ ใช่ไหม อ่า มีวัวสองตัว โอเค โอเค เออ เออ ผมยืนตรงนี้เลยก็ได้นี่ ใช่ไหม อ่า ผมยืนตรงนี้ได้เลยนะครับ เอาแล้วมันเดินเข้าเราดีๆนี่ว่า ปั๊บ ไม่รู้เพื่อนได้ยินเสียงเปล่านะ เสียงฟ้าผ่าเนี่ย ว่าผมใส่หูฟังไง ไม่รู้เสียงจะเข้าไมค์ไหม เสียงมันมันจะเข้าได้ไง เฮ้ย หรือเข้า ถ้าเกิดดังๆมันน่าจะเข้านะครับ โอเค ปั๊บ โอ้โห ตัวนี้คือยัง ยังไม่เปลี่ยน tier เลยเนี่ย ขุดไป ขุดไป เอื้อ เอื้อ โอ้คุณยังจะแบบ จนขวานจะแตกแล้วยังไม่ up tier เลยโอเคงั้นผมขอขุดให้ให้มัน up tier ก่อนนะครับ เอาละฮะ คือตอนนี้ผมขุดมาแบบ ขุดมาแบบนานมากแล้ว แต่มันยังไม่ up tier ให้ผมนะครับ คือแบบไม่รู้จะนานเท่าไหร่นะครับ จนแบบจนสัตว์นี้เต็มบ้านแล้วครับ ตอนนี้ ขุดครั้งนี้มันก็ยังไม่เกิดให้ผมอยู่นะ โอ้โหเจ้าหมู ดูของผมครับ ล้น ตอนนี้ล้นละ ล้นละ เริ่มล้นละ โอเค ผมต้องขยายพื้นที่ครับ โอ้โห ดูดูดินนะครับ ผมว่ามันน่าจะแบบให้เฟสแรกมาให้เราแบบได้ดินไอ้ไอ้พวกของพื้นฐานเยอะๆนะผมว่า เพราะว่าอนาคตมันอาจจะไม่มันจะไม่ออกมาแล้วก็ได้ โอเคนะครับ อุ้ย ย่อไปนะครับ ปั๊บ ปั๊บ ขยายไปนะผมเดี๋ยววันนี้ เอาให้ใหญ่ไปเลยนะ มันจะโล่งๆ ปั๊บ นี่คือฝนตกนานมากนะครับ ยังไม่หายตกเลย แกะ แกะ ปั๊บ เออ เรียบร้อยครับ ดีนะ ดีนะ ของมันไม่ตกอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาขุดต่อเลยกันนะครับผม เดี๋ยววันนี้ จับเทียร์ไหม จับเทียร์ไหม เอาเดี๋ยวผมขุด ขุดให้ขวานอันนี้พังเลยแล้วกันนะครับ ดูกันว่ามันจะ up tier ให้ผมไหมนะ เอ้ย เจ้าหมูเกิด เออเอ้ย เอ้ย เออ เออ อย่าบัง อย่าบังไอ้หมู เฮ้ย ไอ้หมู มันไม่ใช่หมู มันคือวัว โอเค พังนะครับ คือเยอะยังไม่ออกมาครับ โอเคครับ เอาว่าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ มาเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอเค บ๊ายบาย